เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา มูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทย จัดงานประกาศรางวัลเชิดชูเกียรติคุณ ยกย่องส่งเสริมบุคคลต้นแบบการกระทำความดีต้นแบบสังคม ในโครงการรณรงค์จิตสำนึก สร้างกระแสการพัฒนาคนและสังคมไทย ภายใต้แนวคิด สร้างชาติสร้างไทยคนดีของแผ่นดิน มอบรางวัลเพชรสุบรรณครั้งที่ 4 ประจำปี 2565 เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการกระทำความดีในสังคมไทยอย่างต่อเนื่องณโรงแรมอมรีดอนเมือง และหนึ่งในบุคคล องค์กร นักธุรกิจนักบริหาร ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าว คือโค้ชนัทตี้-อภิญญา จันทพิทักษ์ ผู้พลิกชีวิตจากอาชีพแม่ค้าหอยครก สู่การทำธุรกิจออนไลน์ที่มีลูกศิษย์มากกว่า 7,000 คน กับคอร์สเรียน 5 วัน 5 วิชา ราคาเพียง 97 บาทนั่นเอง
อภิญญาจันทพิทักษ์หรือหลาย ๆ คนที่เรียกว่าโค้ชนัตตี้ค่ะ
ค่ะวันนี้โค้ชนัทตี้มารับรางวัลอะไรยังไงคะ
คนดีเด่นค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
คือตื่นเต้นต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆเลยก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้รางวัลนี้เลยค่ะ นัทต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ2 ปีที่แล้วขายของตามตลาดนัดค่ะ ค่ะเป็นแม่ค้าก็ได้ขายของขายหอยครกค่ะตามตลาดนัดจังหวัดสกลนครค่ะ
ค่ะแล้วมันพลิกมาเป็นโค้ชออนไลน์ได้ไง
คือก็เรามองว่าทุกวันนี้คือทุกคนนะคะก็สามารถนะคะเป็นเศรษฐีบนโลกออนไลน์ได้นัทก็เลยอยากที่จะพลิกชีวิตตัวเองนะคะเข้ามาขายของออนไลน์ขายไปขายมานะคะก็ได้มาเป็นโค้ชอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ
แล้วมีเทคนิคอะไรยังไงในการ
ค่ะตอนนี้นะคะก็สิ่งที่นัทสอนหรือว่าส่งต่อให้กับตัวแทนหรือก็ลูกศิษย์หลายๆคนนะคะคือประสบการณ์ที่มาจากเราทำจริงๆเลยนะคะเราเอาประสบการณ์ที่เราทำแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะมาถ่ายทอดแล้วก็ส่งต่อค่ะ
แล้วผลตอบรับของลูกศิษย์เป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้ลูกศิษย์หลายๆคนนะคะแล้วก็หลายๆอาชีพสามารถนะคะทำออนไลน์สร้างเป็นอาชีพหลักได้เลยบางคนก็แบบโอ้โหรายได้จากการที่ขายของออนไลน์เนี่ยแซงรายได้ประจำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีตัวแทนนะคะตอนนี้แล้วก็ลูกศิษย์ตอนนี้ก็มากกว่า 7,000 กว่าคนค่ะ
ค่ะในยุคนี้ค่ะมองเห็นความสำคัญยังไงของธุรกิจออนไลน์บ้างคะ
นัทมองว่าโลกออนไลน์ทุกวันนี้คือใครก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็คือบางคนก็มีรายได้อยู่แล้วแต่เราจะทำยังไงล่ะเราจะหาช่องทางที่จะเพิ่มรายได้กระเป๋าที่2ออนไลน์ตอนนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ออนไลน์นะคะนัทต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดตั้งแต่ที่นัทเริ่มนัทก็ไม่ได้เป็นนะคะแต่สิ่งหนึ่งเลยค่ะที่เราอยากได้ถ้าวันนี้เราอยากได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้เราต้องทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำค่ะ
ส่วนตัวคนนั้นเองเปิดสอนคอร์สอะไรยังไงบ้างคะราคาอะไร
อ๋อ ตอนนี้นะคะก็นัดนะคะกับทีมงานนะคะ จัดโปรโมชั่นคอร์สพิเศษเลยนะคะ ที่นัดทำนะคะ เป็นคอร์สที่ส่งต่อแล้วก็ถ่ายทอดจากประสบการณ์เป็นคอร์ส 5 วัน 5 คอร์สค่ะ 5 วัน 5 คอร์สเนี่ยสอนวันละ 2 ชั่วโมง มีครูพี่เลี้ยงคอยแนะนำครูพี่เลี้ยงเนี่ยมีประมาณ 100 ท่านที่คอยประกบนะคะ ก็วันแรกนะคะ สอนตั้งแต่ปรับหน้าร้านยังไงให้ดูเป็นมืออาชีพนะคะน่าดึงดูดวันที่ 2 ก็ตัดต่อภาพตัดต่อวิดีโอค่ะ เพราะว่าตอนนี้โลกออนไลน์ภาพแล้วก็วิดีโอสำคัญมากๆ วันที่ 3 ค่ะ การเขียนคอนเทนต์ยังไงให้ปังให้โดน เขียนยังไงให้ยั่วๆก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะคะ วันที่ 4 ค่ะ การทำแฟนเพจนะคะทำเพจยังไงให้น่าติดตามให้น่าเชื่อถือ และวันที่ 5 ค่ะ เป็นไคลแม็กเลยค่ะ การยิง ad โฆษณายังไงให้โดนกลุ่มเป้าหมาย ทั้ง 5 วัน 5 คอร์สนี้สอนจากประสบการณ์จริงที่นัดทำมานะคะ และโปรโมชั่นนะคะ ให้เพียงราคา 97 บาทเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่ 97 บาท ถ้าสนใจนะคะ add ไลน์มาที่ NC59 นะคะ